เฮ้ย อากาศมันร้อนจังเลยเพื่อนๆ เอ๊ะไตเติ้ลอากาศร้อนๆเงี้ย เราจะทำอะไรกินกันดีลูก
มะพร้าว
น้ำมะพร้าวปั่น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่มันเย็น
เฮ้ย งั้นเราต้องไปหา มะพร้าวก่อนไหม วันนี้เราจะไปหามะพร้าวกัน
Okay.
เอาแบบมะพร้าวสดๆจากต้นเลยไหม
เอาเอา
อ่ะ ไป งั้นเราไปหากันเถอะไป
อะไรคะ
เอ๊ะ เราเราจะหามะพร้าวจากที่ไหนได้เนี่ย
นู่นไง
ฮะ
นู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
อุ้ย เอาไปดูกันสิ ไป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  ดูสิ มีมะพร้าวจริงด้วยอ่ะ โห อุ้ย อุ้ย โอ้โห เต็มต้นเลยเพื่อนๆ โอ้โห เอาละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ
มะพร้าว
เมนูน้ำมะพร้าวปั่นสดๆจากต้นกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวจะปีนเองเลย
ปีนเองเลย
ใช่
ถึงหรือเปล่า มันจะถึงไหมเนี่ย เก้าอี้แค่เนี้ย โอ้โห มะพร้าวร่วงลงมาแล้ว โอ้โห ไหนมาดูสิ <laughs> นี่สดๆเลยนะครับ จากต้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเฉาะกันก่อนนะ
พอแค่ชอบแล้ว โอ้ยังไงวะ ได้วะ น้อง
อ่ะเติ้ลมาลองชิม
ให้ชิมชิม
ลองชิม เป็นไง หอมนะมะพร้าวน้ำหอม
อะไร
โอเค เดี๋ยวเราเหลือไว้ไปทำมะพร้าวปั่นด้วย โอเค เอาละครับตอนนี้นะครับ
อะไรคะ
เราก็ได้อุปกรณ์มานะครับ เราจะมาทำมะพร้าวปั่นกันสดๆเลยนะครับเพื่อนๆ เอาละ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ตักน้ำแข็งก่อนนะ
ฮะ
ปึ๊บ
โบ ปึ๊บ
โอเค นี่นะครับ มะพร้าวเมื่อกี้เราเทน้ำออกมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ แต่เราจะทำมาเป็นไว้เป็นแก้วใส่ที่ที่เราปั่นเสร็จนะครับ โอเค เราเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่า นี่คือ น้ำมะพร้าวที่เราได้เมื่อกี้เราใส่ไปเลย ใส่ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบความหวานจากนมนะครับ
นะคะ
ใส่
เอาไปซื้อที่แมคโคร
ปึ๊บ แล้วก็ถ้าสมมติชอบความหวานมากก็ใส่น้ำเชื่อมได้นะแต่เราจะเอา
ใช่ค่ะเพื่อนๆ
แล้วก็นมนมข้นนะครับ
ไปซื้อที่แมคโครก็ได้นะคะ
โอเค ปึ๊บ เอาละ
ปัน
จืดใช่ไหม
นี่นมจืดนะครับ
ปัน
ปึ๊บเดี๋ยวเพิ่งครับลูก
หน้าตาน่าทานมากๆเลย
ไม่เป็นไรจะตัดออก
พัด
อ่ามาดูกันครับเพื่อนๆโอ้โห เนียนๆเลยครับเป็นสมูทตี้เลย
แก้วแก้ว
ใช่ นี่คือแก้วของเรานะครับเพื่อนมาดูใกล้เลยครับ
ว้าว
ปึ๊บนี่เป็นไงเป็นไง
ไอติมมะพร้าว
โอ้ยมะพร้าวปั่นเป็นไงเป็นไง
มาจากต้นนี้
โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมดูไหมครับชิมชิมชิม
นับ
เป็นไงเป็นไง รสชาติไง
อร่อย
โอ้โหดูน้ำหน่อยดูน้ำหน่อย ชิมน้ำหน่อยมะพร้าวปั่นสดๆหอมๆจากต้นนะครับฝีมือน้องไตเติ้ลเองนะครับ
เป็นไงครับรสชาติรสชาติ
ชิมอีกที
อร่อย
หอมหวานไหม
หอมหวานมาก
โอเค เอาล่ะนี่ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับที่เราทำมะพร้าวปั่นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันอีกนะครับก็ เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอตัวไปกินน้ำมะพร้าวปั่นก่อน
เย้